ยังไม่หยุดหวดเลยครับโอ้โหต่อยหน้าหงายอีกครับ โอ้แต่เพชรสองแสงก็ยังมั่นใจอยู่ครับ <laughs> โอ้ยซ้าย ดูครับเปิดยกสามมาก็แลกเดือดแล้วครับเพชรสองแสงฝ่ายแดงชนะเพชรมงคลกวาดลงไปครับ อ่า เพชรสองแสงมีทำท่าฟ้องอะไรไม่รู้ด้วยครับ คู่เอกในช่วงที่หนึ่งครับหัวซ้ายไป โอ้ยซ้ายไป โอ้ยหนึ่งสอง โอ้ยขวาครับเพชรสองแสง จับไว้หัวซ้ายหมดยกที่สามครับ เอาละยกสี่ปล่อยตัวมาครับคู่นี้ครับ แอเลดข้ามมาอยู่ที่ เพชรมงคลนะต่อยอยู่สามช่วงตัวเลยครับ โอ้ยหัวซ้ายครับอ่าผูกแข้งเข่าโยนไปครับเพชรสองแสง โอ้ยซ้าย โอ้ยโดนขวาดักไว้ครับขวา โอ้ยผลักหัวซ้ายครับเพชรมงคล แต่ซ้ายต่อยซ้ายด้วยขวาหลุดโดนซ้ายครับ ซ้ายไปครับต่อยหนึ่งสองไป โอ้ยซ้ายอีกที โอ้มวยตามนะแต่ถอยเฉยเลยครับเพชรสองแสง เดินต่อครับไม่เดินเดี๋ยวเดินเองครับเพชรมงคลบอก โอ้ยหัวขวาสวยฮะ น่าจะไปเสียท่าตอนถอยหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่เดินเลยครับเพชรสองแสงครับ มงคลก็เดินไป หัวซ้ายหัวซ้ายไปครับเดินบทต่อครับ ซ้ายไปเด้มาเด้ ถอยเหรอถอยเหรอหัวไปเด้โอ้โห เข้าเต็มพุงเลยครับเมื่อกี้ สี่ไป หัวซ้าย ซ้าย ไม่เดินเดี๋ยวเดินเองครับ ซ้ายหลุดครับ โอ้ยขวาลูกนี้ครับกระโจนเข้าไป ซ้าย มาดิซ้ายหลุดครับ แม่หลบได้สวยเลยฮะลูกนี้ครับ หมดยกที่สี่ครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับ คู่เอกครับ หวดไปครับ มวยเดินได้เปรียบกว่าแน่นอนนะ หวดไปเลย หวดไปเลย แหมเพชรสองแสงไปติดถอยฮะ ดูเพชรมงคลจะได้เปรียบกว่านะ เดินเข้าทำอย่างนี้ ครับไม่ราคาไม่มา <laughs> หวดไปดิโอ้ย หวดไปดิ หวดไปดิ หวดซ้ายอย่างเดียวครับเพชรมงคล ซ้ายอย่างเดียวฮะ ซ้ายอย่างเดียวฮะ โอ้ยเดินทำนะแต่ราคามันไม่มาวะ ซ้ายไป หวดไป เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับยกสุดท้ายครับ โอ้ว่าน้ำเงินนะ มันเดินอ่ะมันเดินทำเดินทำอ่ะ เพชรสองแสงถอยอย่างเดียวอ่ะ ไปดูดิถอยแล้วมันไม่ออกไม่อะไรด้วยฮะ ถอยเหมือนนำขาดเลยดูดิโดนแทงอีกอ่ะ โอ้ยโดนตั้งแทงไปสองทีอ่ะ โอ้ไม่รู้ว่ายอมหรือนำขาดครับเพชรสองแสง เหลือเวลาสามสิบวิสุดท้ายครับต่อยท้องขึ้นบนโอ้ยเพชรมงคลดูครับแต่ละดอกครับ โอ้โหแต่ดูเพชรสองแสงก็มั่นใจมากเลยนะ หัวซ้ายไป หวดไป ยังไม่หยุดหวดเลยครับโอ้โหต่อยหน้าหงายอีกครับ โอ้แต่เพชรสองแสงก็ยังมั่นใจอยู่ครับ <laughs> โอ้ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือกันครับ แน่นอนครับต้องเป็นน้ำเงินอยู่แล้วครับเพชรมงคลเด็ด โอ้โหเดินทำตลอดครับ โอ้เดินทำตลอดแต่ราคาแข็งมากเลย ขยันไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยไปได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้เดินออกขนาดนี้จะมาแพ้ได้ไงบ้าเปล่า